หลังจากที่ปิ๊งป่องเนี่ยเขาดีขึ้นนะคะ เพราะว่าเศร้าซึมได้รับฟังความรู้สึกเขาอย่างแท้จริงแล้วเนี่ย ทั้ง 3 คนก็ได้ขึ้นรถไฟแห่งความคิดนะคะ เพื่อที่จะเดินทางไปที่ศูนย์บัญชาการหรือศูนย์สั่งการนะแต่ปรากฏว่าไลลี่หลับค่ะทำให้รถไฟแห่งความคิดเนี่ยหยุดลง เนื่องจากว่ารถไฟแห่งความคิดจะวิ่งก็ต่อเมื่อไลลี่ตื่นขึ้นมา แล้วก็มีความคิดคิดนู่นคิดนี่นะคะ รถไฟถึงจะวิ่ง แต่ยังมีอีกแผนกหนึ่งค่ะ ในขณะที่ไลลี่หลับเนี่ยเขายังทำงานอยู่ นั่นก็คือแผนกของความฝัน บทสนทนาตรงนี้เป็นบทสนทนาที่จูนชอบมากนะคะ คือลันลาเขาคุยกับเศร้าซึมว่าเราจะต้องปลุกไลลี่ผ่านความฝัน โดยลันลาเขาเสนอว่าจะต้องให้ไลลี่เนี่ยมีความสุขร่าเริง ตื่นเต้นจนตื่นขึ้นมานะคะ แต่เศร้าซึมบอกว่าไม่ได้หรอกต้องทำให้ไลลี่กลัวนะคะ ถึงจะตื่นขึ้นมาได้ ลันลาเนี่ยเขาก็ยังยืนกรานนะคะว่าจะต้องทำให้ไลลี่รู้สึกมีความสุขจนตื่น แต่เศร้าซึมเนี่ยประโยคทองนะคะเขาก็บอกว่าไม่มีใครตื่นเพราะความรู้สึกแบบนั้นหรอก หลังจากนั้นเนี่ยลันลาและเศร้าซึมก็ไปทำการแสดงความฝัน คือใส่ชุดหมาน้อยน่ารักนะคะ วิ่งไปวิ่งมาฉายภาพเข้าไปในความฝันของไลลี่ แต่เศร้าซึมเนี่ยเขาก็ยังรู้สึกว่ามันไม่ได้ผลหรอกไลลี่ไม่ตื่นหรอกเขาก็เลยหยุดเดินพร้อมกันนะคะ มันทำให้ไอชุดหมาที่เขาใส่อะมันขาดออกเป็นสองท่อน เริ่มเป็นฝันร้ายแล้วนะ <laughs> เราเห็นว่าในหัวว่าหมามันขาดออกจากกันนี่ฝันร้ายแล้วนะคะ แต่ว่าก็ยังไม่ร้ายพอที่จะทำให้ไลลี่ตื่นค่ะ ก็มีเรื่องราวนะคะ ให้ต้องไปใช้ความทรงจำในระดับจิตใต้สำนึกขึ้นมาปลุกให้ไลลี่ตื่นนะคะ นั่นก็คือตัวตลกที่เขาจะมาป่วนในงานวันเกิด เจ้าตัวตลกเนี้ยก็น่าจะเป็นตัวที่ไลลี่กลัวแหละตอนเด็กๆนะ ก็ไปปลุกให้ตัวตลกเนี้ยจากจิตใต้สำนึกเนี่ยมันตื่นขึ้นมาค่ะ แล้วก็มาฉายในความฝันของไลลี่ จนกระทั่งไลลี่กลัวแล้วก็ตื่นขึ้นมาจริงๆค่ะ รถไฟแห่งความคิดก็วิ่งอีกครั้งหนึ่ง ทั้ง 3 คนเนี่ยก็ขึ้นไปบนรถไฟ แต่ก็ยังไม่วายค่ะ เกิดปัญหาเนื่องจากว่าตอนนี้สภาพจิตใจของไลลี่มันมีเหลือแค่ 3 อารมณ์ที่คุมกองบัญชาการอยู่ศูนย์บัญชาการอยู่นะคะทำให้เกาะบุคลิกภาพข้างในของไลลี่เริ่มถล่มทีละเกาะค่ะ แล้วเกาะที่ถล่มไปเนี่ยมันก็มาตัดเส้นทางรถไฟขาดทำให้เส้นทางนั้นเนี่ยไม่สามารถใช้เดินทางได้อีกต่อไป ทีนี้มันก็เหลือท่อที่ส่งความคิดนะคะมันจะเป็นท่อที่ดูดความทรงจำระยะยาวเนี่ยไปฉายที่ศูนย์บัญชาการ ลันลาก็บอกว่าโอเคฉันจะใช้ช่องทางนี้แหละไปที่ศูนย์บัญชาการ โดยที่ไม่ให้เศร้าซึมไปด้วยนะคะ เพราะว่าการที่เศร้าซึมไปด้วยเนี่ยมันจะทำให้ความทรงจำของไลลี่เนี่ยเศร้าไปด้วย เขาก็เลยบอกว่าเสียใจด้วยแต่ฉันต้องไปคนเดียวไลลี่ต้องมีความสุข เขาก็เอาตัวเองเข้าไปในหลอดนั้นค่ะ ปรากฏว่าหลอดก็แตกนะคะ พอหลอดแตกเนี่ยเขาก็เลยตกลงไปในบ่อขยะ ใกล้ๆกันนั้นมีปิ๊งป่องยืนอยู่นะคะ ตรงดินตรงนั้นเนี่ยมันก็ถล่มทำให้ปิ๊งป่องกับลันลาตกลงไปในบ่อขยะทั้งคู่ค่ะ ซึ่งในบ่อขยะเนี้ยถ้าเกิดว่าถูกกำจัดเนี่ยก็จะถูกลืมไปตลอดกาล แต่โชคดีที่ในบ่อขยะนั้นนะคะจำรถจรวดได้ไหมจำจรวดสีลุงได้ไหมคะจรวดสีลุงนั้นมันก็อยู่ข้างล่างเหมือนกัน ซึ่งต้องร้องเพลงนะคะจรวดถึงจะวิ่ง พยายามที่จะพุ่งตัวขึ้นไปข้างบนให้ได้ออกจากบ่อขยะให้ได้ ไม่อยากถูกลืมนะคะ แล้วก็อยากจะกลับไปทำให้ไลลี่เนี่ยมีความสุข แต่ทำยังไงอยู่หลายรอบมันก็ไม่ขึ้นค่ะ จนปิ๊งป่องเนี่ยเขารู้แล้วว่าเพราะอะไรนะคะ ครั้งสุดท้ายก็ร้องเพลงเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็พุ่งจรวดขึ้นไป แต่ครั้งนี้ปิ๊งป่องเขาลงจากจรวดนะคะ เขาให้ลันลาเนี่ยขึ้นไปคนเดียว โดยเขาเนี่ยยอมเสียสละตัวเองที่จะอยู่ในบ่อขยะข้างล่าง แล้วเขาก็ถูกกำจัดสลายหายไปนะคะ หมายความว่าถูกลบออกจากความทรงจำของไลลี่ จนในตอนสุดท้ายเนี่ยทั้งลันลาและเศร้าซึมเนี่ยก็กลับมาที่ศูนย์สั่งการได้นะคะ ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยมันวิกฤตแล้วค่ะ แผงควบคุมเป็นกลายเป็นสีเทา ใกล้จะเป็นสีเทา คือไม่สามารถควบคุมอะไรได้แล้วนะคะ ไลลี่เนี่ยมีปัญหาถึงขนาดที่ว่าขโมยบัตรเครดิตของแม่หนีออกจากบ้านกำลังจะกลับไปที่เมืองเก่านะคะ เพราะคิดว่าถ้ากลับไปที่เมืองเก่าเราจะต้องมีความสุขแน่นอน ขณะนั้นเองก็เหมือนกับลันลาเนี่ยเขาเข้าใจอะไรบางอย่างมากขึ้นนะคะ เขาก็เลยบอกว่าเอาละเศร้าซึม เธอไปควบคุมแผงสั่งการได้เลยนะคะเศร้าซึมก็งงมากเฮ้ยเธออนุญาตให้ฉันได้เป็นคนควบคุมแผงสั่งการแล้วหรอ และทันทีที่เศร้าซึมเขาแตะแผงสั่งการนะคะ แผงสั่งการทั้งหมดก็กลายเป็นสีฟ้าค่ะ เมื่อความเศร้ากลับมาเนี่ยเหมือนกับไลลี่ก็ได้สตินะคะว่าเฮ้ยเรามาทำอะไรอยู่ตรงนี้นะคะ เขาก็ลงจากรถบัสค่ะ แล้วก็กลับไปหาพ่อแม่นะคะ ซึ่งในขณะนั้นเนี่ยพ่อแม่ก็กำลังกังวลเลยว่าลูกเนี่ยหายไปไหนนะคะ ไลลี่หายไปไหน ในตอนนั้นนะคะไลลี่ก็ได้พูดความรู้สึกกับพ่อและแม่ของเขานะคะว่าจริงๆแล้วเขารู้สึกเศร้าแล้วก็รู้สึกไม่มีความสุขที่ต้องย้ายมาอยู่ที่นี่คิดถึงบ้านเก่า พ่อกับแม่เนี่ยก็รับฟังความรู้สึกนะคะ แล้วก็บอกว่า จริงๆแล้วพ่อกับแม่ก็เสียใจแล้วก็รู้สึกคิดถึงที่นั่นเหมือนกัน เหมือนกับที่ลูกคิดถึงนั่นแหละ แล้วทั้ง3คนก็กอดกันค่ะ ในตอนที่ไลลี่กอดกับพ่อแม่เนี่ยตัวเศร้าซึมเขาคุมแผงสั่งการ แล้วเขาก็ได้ดึงให้ลันลาเนี่ยมาจับแผงสั่งการไปด้วยกันนะคะ ปรากฏว่าลูกแก้วที่ผลิตออกมาค่ะ ลูกบอลความทรงจำที่ผลิตออกมา ลูกเนี้ยมีทั้งสีเหลืองและสีฟ้าเจืออยู่ในลูกเดียวกัน ซึ่งก่อนหน้านี้ลูกบอลของไลลี่อะค่ะ จะเป็น1สีต่อ1ลูกต่อ1ความทรงจำ คือถ้าสุขก็สุขเลย เศร้าก็เศร้าเลย เป็นสีฟ้า เป็นสีเหลือง เป็นสีเขียว เป็นสีแดง แต่ตอนนี้ลูกบอลของไลลี่เริ่มมี2สีผสมเจือกัน แล้วเรื่องก็จบลงนะคะ ตรงที่ ลันลาเนี่ยเขาก็เริ่มเข้าใจว่าชีวิตคนเราไม่ต้องมีความสุขอย่างเดียวหรอกมันก็มีเศร้ามาเจือได้มีความรู้สึกอย่างอื่นมาเจือได้ถ้าเกิดว่ายิ่งพยายามจะมีความสุขเนี่ยมันยิ่งห่างไกลจากสิ่งนั้นนะคะแล้วก็จะเป็นการหลอกตัวเองไปเรื่อยๆไม่ยอมรับความจริงที่เกิดขึ้นซึ่งจะทำให้สถานการณ์เนี่ยแย่ลงกว่าเดิมแล้วก็ตอนจบอะค่ะแผงควบคุมอารมณ์ของไลลี่เนี่ยมันใหญ่กว่าเดิมนะคะหมายความว่าเขาเริ่มโตขึ้นแล้วล่ะจะมีอารมณ์อีกหลายๆอารมณ์ที่แทรกขึ้นมาอีกนะคะซึ่งน่าจะต้องไปติดตามในภาค2เนาะเรื่องนี้ฉายครั้งแรกก็ผ่านมา9ปีแล้วนะคะตอนที่จูนดูตอนนั้นน่าจะสัก 19-20 ซึ่งก็ยังไม่ได้เข้าใจอะไรมากหนังฉายแบบไหนเราก็ดูแล้วก็เข้าใจแบบนั้นในความเป็นจริงคนเราก็คิดอะไรอยู่ตลอดเวลานะคะมีความคิดเข้ามาอยู่ตลอดเวลาบางทีก็จับทันบางทีก็จับไม่ทันบางที ไม่ทันได้ระวังนะคะความโกรธนั้นก็ครอบงำเราจนกลายเป็นแบบชักสีหน้าหงุดหงิดพูดจาไม่ดีอะไรไปก็มีนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเราฝึกสติรู้เนื้อรู้ตัวอยู่ตลอดเวลามันจะเห็นความคิดของตัวเองที่เข้ามานะคะการที่เรามีความทรงจำเยอะๆก็คือมันเป็นสัญญาเนาะสัญญาคือความจำได้หมายรู้ที่เรารับเข้ามาในแต่ละวันเราอ่านนั่นเราดูนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จำมาอยู่ในสมองของเราในจิตใจของเราซึ่งมันอาจจะทำให้เราเนี่ยมีความคิดมากกังวลอะไรไปเยอะแยะนะคะแต่ว่าการที่เราอยู่กับความคิดเยอะๆเนี่ยสิ่งที่เห็นได้ชัดที่สุดก็คือมันจะทำให้เราไม่ค่อยอยู่กับปัจจุบันค่ะบางทีเนี่ยเราคิดถึงอดีตมากเกินหรือว่าคิดถึงอนาคตมากเกินไปจนไม่ได้โฟกัสที่ปัจจุบันอาจส่งผลเสียนั่นก็คือปัจจุบันเราทำได้ไม่ดี เมื่อปัจจุบันเราทำได้ไม่ดีเนี่ย มันก็จะเป็นความทรงจำที่ไม่ค่อยน่าจดจำแล้วก็อาจจะส่งผลกระทบต่ออนาคตของเราไปในทางที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ด้วยนะคะแต่ที่จูนพูดมาทั้งหมดไม่ได้หมายความว่าจูนทำได้ดีแล้วเก่งแล้วนะคะเพียงแต่ว่าเราก็พยายามที่จะฝึกให้มีสติทันความคิดของเราที่มันเข้ามาในทุกๆวันหรือว่าในทุกวินาทีที่มันเกิดขึ้นบางทีก็ไม่ได้แก้ปัญหาอะไรเลยค่ะแค่รับรู้อารมณ์นั้นเฉยๆว่ากำลังโกรธนะตอนนี้มันร้อนๆอยู่ในใจนะหรือว่ารู้สึกเศร้าอะไรอย่างเงี้ยก็เห็นมันค่ะไม่ต้องรับมืออะไรเลยสักพักหนึ่งมันจะหายไปเองรวมทั้งการที่เรายอมรับว่าเรามีความทุกข์อะเรามีความทุกข์ใจคือไม่ว่าจะโกรธไม่พอใจอะไรมันคือความทุกข์อะนะคะมันคือสิ่งที่เราไม่อยากให้มันเป็นไม่อยากให้มันเกิดหมายความว่าเรามีบางเรื่องแหละที่เรากำลังยึดมั่นถือมั่นอยู่อะเนาะแต่ว่าถ้าในหนึ่งวันเรายอมรับความทุกข์ได้เราเห็นความทุกข์เนี่ยมันก็อาจจะทำให้เรา ตื่นจากอะไรบางอย่างได้เหมือนกันเหมือนกับที่เศร้าซึมบอกกับลันลาว่าไม่มีใครตื่นขึ้นมาเพราะความร่าเริงหรอกนะ